โอเคครับก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมอืม วันนี้ อ่ะ วันนี้นะครับพี่ก็ มาทำตามสัญญาครับอืมที่พี่ให้สัญญากับน้องๆไปนะครับผมว่าจับคลิปอ่ะที่พี่บอยสอนปังปอนขับรถได้ไหมนั่นแหละครับที่พี่บอยแบบว่าขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึง เจ็ดหมื่น ไลค์นะครับแล้วก็พี่บอยเนี่ยจะซื้อรถหนึ่งร้อยสิบนะครับผมให้น้องเขาผมที่ถามน้องว่าอยากได้รถหนึ่งร้อยสิบนะครับผมรถหนึ่งร้อยสิบแต่งนะครับผมพี่บอยก็ไปจัดมาให้นะครับผมวันนี้นะครับผมตามจริงพี่บอยแบบซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมวันนี้รถเพิ่งได้นะผมเขาเพิ่งเอามาส่งครับผมแต่พี่เนี่ยเอารถมาส่งบ้านหลังเก่านะผมเพราะว่าปังปอนเนี่ยมันอยู่หลังที่เราอยู่ปัจจุบันนะผมคือแบบน้องยังไม่รู้นะครับผมเรามาดูรถก่อนว่าปังปอนจะชอบไหม นี่นะครับผมก็แบบซื้อมาเนี่ยคือพี่ซื้อมันจะเป็นมือสองนะครับผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะเพราะว่าถ้าซื้อมือหนึ่งมามันก็ไปแต่งอยู่ดีนะครับผมเราก็เลยแบบซื้อมือสองจากเขาคือแต่งมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าน้องจะชอบไหมครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็โลก็โลแดงอะครับไม่มีอะไรมากครับผม
Okay.
ก็พอได้นะพอได้ไหมราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับผมก็ถือว่าไม่คุ้มนะสำหรับพี่นะแบบว่าต้องซื้ออะสัญญานะถ้าน้องอยากรู้ไหมว่าพี่แบบหาเงินมาจากไหนนะครับผมนี่เลยนะครับผม ไลน์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเล่นง่ายนะครับผมพี่บอกเลยนะครับผมถ้าน้องอยากเล่นนะผมพี่ขออายุสิบแปดบวกขึ้นไปนะครับผมเล่นง่ายจริงนะผมมีเกมมากมายให้ท่านเลือกเล่นเลยนะครับผม
Okay.
โอเคครับผมเข้าเรื่องกันก็นี่นะครับผมรถก็ประมาณนี้นะครับผมน้องๆ ก็มีกระจกมีอะไรครบแต่ว่าพี่เนี่ยคิดว่าแบบเอาให้น้องนานไปพี่แบบจะทำเดิมอ่ะให้น้องอ่ะพี่ไม่อยากให้มันขี่รถแต่งเท่าไหร่แต่เขาจะบอกว่าเด็กพี่บอยแบบเด็กแว้นอะไรประมาณนี้ครับอืมพี่ไม่ชอบอะครับโอเคแล้วผมเห็นรถกันแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าพี่บอยเนี่ยขอโทรหาน้องก่อนมันมาจากโรงเรียนแล้วหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะว่ามาจากโรงเรียนหรือยังแต่พี่โทรหามันนี่นะครับผมเราโทรไป
Okay.
นี่นะตอนนี้พี่บอยก็ขอโทษขออภัยนะผมคือไมค์พี่บอยพังอะครับ
พี่อะไร
เออมาหาพี่ดิมึงเลิกโรงเรียนยัง
เลิกแล้ว
กูอยู่บ้านหลังเก่านะมานี่มาหาหน่อย
โอเค
โอเคโอเค นี่นะครับผมโอเคครับปังปอนก็รู้แล้วนะครับ เอาไม่ลืมภาพผิดว่ะ สักนิดนึง ก็แบบเอาตามใจพี่ก็แบบสำหรับพี่น่าจะซื้อมือหนึ่งให้น้องเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อมือหนึ่งมันก็แบบถ้าเอาไปแต่งมันจะเสียดายรถไงทุกคนเนาะถ้ามันปฏิบัติตัวดีค่อยซื้อให้มันอีกคันไหนก็ได้ก็แบบรวยจัดอะครับ โอเคความนี่
Okay.
อะไร
เออนี่มันนี่ มันนี่มันนี่มึงจำได้ไหมแบบคลิปอ่ะที่พี่สอนมึงขับรถวันนั้นอ่ะเออพี่บอกว่าอะไรนะ
จำได้ ถ้าถึงเจ็ดหมื่นไลค์พี่จะซื้อรถให้ผม
แล้วตอนนี้มันไปกี่หมื่นละ
แปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นกว่าโอเคเออแล้วมึงอยากได้ไหมรถอ่ะ
อยากได้ดิ
เอาไปทำไมพูดดิ
เอาไปแว้น
ไปแว้นอีกแล้วทำไมต้องแว้นวะมึงนี่ไม่ชอบคนแว้นไม่ใช่เหรอ
นี่บอกแล้วชอบคนแว้น
อ๋อมึงยกล้อไปยัง
ไปแล้ว
เอ้ยยกล้อไปแล้วเออเดี๋ยวกูจะสอนมึงยกล้อนะคลิปหน้านะเดี๋ยวสอนมึงยกล้อโอเคไหมโอเคครับผมก็นี่คือบ้านหลังเก่าพี่บอยนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำคลิปรีวิวบ้านหลังเก่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเป็นรถอ่ะกูซื้อรถให้มึงละมาดู
Okay.
มึงจะชอบหรือเปล่ากูไม่รู้นะแต่ว่ากูซื้อให้ตามสัญญาแล้วนะปอนนี่นะ
โอ้
เป็นไง
สวยดิ
พูดดังๆนะคลิปนี้คือแบบไม่ไม่มีไม่เราพังครับสปอนเซอร์ไม่เข้าอ่ะเออ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นไงมึงดูดิมึงชอบไหม
Okay.
ก็ต้องชอบดีเด็กแว้นอือ
แต่ว่ารถมันเป็นมือสองนะไม่ได้ซื้อมือหนึ่งให้มึงนะ
ก็ได้แต่งเพิ่มอีก
มึงยังจะแต่งเพิ่มอีกเหรอปอนกูบอกว่ากูทำเดิมให้คนดูเห็นแล้วกูไม่อยากแต่งต่อไปแล้ว
ใช่ ก็เด็กแว้นไง
เดิมๆก็แว้นได้
มันแว้นไม่ได้
ไม่ได้ตรงไหน
มันไม่เหมือนเพื่อน
มึงจะไปสนใจเพื่อนทำไมเราขี่เดิมๆเนี่ยนิ่งๆดีกว่ากูว่านะ
โอ้ไม่ได้
มึงเนี่ยแบบขัดใจกูตลอดเลยปอนบอกนะมึงดูดิกูนั่งแบบ กูปวดดากมากเลยนะมันแข็งต้องซื้อเบาะเดิมมาใส่เนี่ยปอน
โอ้ใส่เบาะแต่งแหละดีแล้ว
ท่อแม่งก็แบบรำคาญหูชิบหายเลย
รำคาญอะไรหมก
ทุกคนดูครับผมซื้อมาแล้วพูดอย่างนี้ซื้อให้ไหมเนี่ยเฮ้ย ก็แบบกูหยอกหยอกว่ากูไม่ซื้อให้มึงนะคันนี้กูไม่ซื้อให้มึงกูไปยืมรถเขามา
ยืมเพื่ออะไร
กูเอามาแกล้งมึงเฉยๆว่าจะให้มึงแต่ไม่ใช่รถกู
โอ
มึงว่ากูจะมีปัญญาซื้อเหรอวะ
้ มีดิ
ไม่มี เอากูล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาไปเลยเลยรถมึงนั่นแหละกูซื้อให้มึงจริงกูทำตามสัญญากูเป็นคนจริงอะไรจริงประมาณเนี้ยราคาก็สองหมื่นห้านิดๆอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะปอนแค่นี้เอง โอเคครับผมก็ล้อแบบแดงๆนี้พี่ไม่ชอบเลยอะครับพี่ชอบแบบเดิมๆอ่ะปอนกูไม่ชอบเลยท่อเนี่ยคือแบบเปลี่ยนกลับคืนได้ไหม
ไม่ได้
มึงตอบดีๆดิได้ไหม
ไม่ได้
กระจกเนี่ยห้ามเอาออกนะเข้าใจไหม
จะเอาออก
มึงจะมองรถยังไงมองหลังเนี่ย
เอาก็หันหลังอย่างนี้ไง
กระจกมียังไงไม่ใส่
ก็ไม่อยากมอง
โอ้ยเวนมึงนี่กูบอกน้องกูจัดการมึงเลยปอน
โอ้มาเถอะไม่ต้องเข้าข้างผม
น้องกูต้องเข้าข้างกู
เข้าข้างผม
อืมอืมแล้วแต่มึงละกันปอนก็ไม่มีอะไรมากหรอกรถแค่นี้ก็แบบเศษตังค์พี่อ่ะอืม
เอาตังค์มาแต่ไหน
มึงอยากรู้ไหม
อยากรู้
นี่นะผมถ้าใครอยากรู้นะผมว่าพี่เอาตังค์มาจากไหนนะครับผมไลน์ด้านล่างนี่เลยนะครับผมพี่ขออายุสิบแปดบวกขึ้นไปนะครับผมลอง add เลยนะครับผมมีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
Okay.
โอเคครับเอามึงลองลองดิมานี่เอามา มาลองมาลอง โอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็นี่นะครับผมซื้อมาแล้วมึงต้องลองเฮ้
ก็ต้องลองดิ
ลองดูดิเสียงเสียงฟังเสียงก่อนเสียงท่อ โอ้สตาร์ทยังไม่ผ่านเลยปอน อันนี้นะครับผมดูดิ
เป็นไง
รุ่นอะไรวะไม่มีรุ่นที่อะไรเลยท่อเนี่ย
ร้อยสิบ
ฮะ
ท่อร้อยสิบ
แม่งไม่ได้กูซุนซะเนาะ โอเคเออร้อยสิบร้อยสิบนี่นะผมท่อก็แบบพี่บิดให้ดูนะผมนี่นะ ก็ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับก็ไม่ดังไม่เสียงดังไม่ดังเท่าไหร่นะเสียงอ่ะก็แบบ
ใช่ ต้องไปใส่ท่อดัง
Okay.
พอแล้วไอสัตว์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาแค่นี้พอเดี๋ยวตำรวจจับเดี๋ยวมีปัญหาถึงกูอีกไอ้ห่า
ท่อทำไม พี่เงินเยอะไม่ใช่หรอ
โอ้ยเยอะมันก็จริงแต่กูไม่อยากไปเสียเงินฟรีๆแบบนั้นมึงเข้าใจไหมถ้าแบบตำรวจจับมาคือโยนรถให้ตำรวจเลยกูว่ากูจะซื้อคันใหม่ไงเพราะกูไม่ชอบรถแต่งอ่ะ
ไม่ได้ ซื้อคันใหม่ก็ ซื้อคันใหม่ก็เอาสวยกว่านี้นะ
กูไม่เอาเวฟแล้วต่อไปเนี่ยกูคือ พี ซี เอ็กซ์ เลยเข้าใจไหม
เข้าใจ
ก่อน พี ซี เอ็กซ์ คือมึงไม่ได้ขี่นะกูซื้อให้กูขี่เองทีเนี้ย โอเคครับทุกคนเอฟเฟกต์ออกเลยเมื่อกี้ไปคลิปนี้ไม่เห็นหนูนิดนะหนูนิดเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับน้องๆเดี๋ยวแบบพี่บอยวันนี้ขออันนี้คือมาเซอร์ไพรส์ปอนนะครับซื้อรถให้ปอนตามสัญญาครับน้อง
พี่จะซื้อ ซี พี เอ็กซ์ แล้วพี่จะเอาเงินมาแต่ไหน
เออนี่อย่าเพิ่งพูดเรื่องเงินเดี๋ยวมึงลองก่อนมึงซื้อมามึงยังไม่ลองเลยมึงรถไปลองดูดิว่าชอบไหมปอนถ้าพี่ชอบเดี๋ยวกูเอาไปทิ้งซื้อคันใหม่
ทิ้งไม่ได้หรอก
ไปลองก่อนถ้าขี่ไปแค่นี้เอามามึงไม่ต้องขี่ไกลในหมู่บ้านก็พอแล้วไปลอง มึงลองแค่นี้เหรอ
ก็สุดยอดอือ
มึงลองแค่นี้มึงสุดยอดแล้ว
ใช่
เอาดีแค่นี้ยังพอใจแล้วเหรอ
ก็สุดยอดไง เข้าใจ
มึงลองน้อยจังเดี๋ยวกูลองดูดิกูลองยกล้อโชว์เลยเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเราก็ทำคลิปยกล้ออยู่แล้วเดี๋ยวกูยกโชว์มึงก่อน
Okay.
ดูดิลูกกระจอกหัดยกล้อครับ
ว่าขึ้นครับผม แม่งไม่ขึ้นหรอปอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยแบบไปทำคลิปยกล้อกันโอเคเนาะโอเคไม่ได้ยากอะไรหรอกประมาณนี้ถ้าแบบมึงไม่พอใจมึงบอกกูเลยคันนี้แล้วกูทิ้งซื้อแม่งคันใหม่เลย
โอเค ผมพอใจอยู่แล้วถ้าพี่จะซื้อ ซี พี เอ็กซ์ ก็ทิ้งเลย
กูซื้อเพกูซื้อไม่กูขี่ทิ้งทำไวอะไรกูเล่น
ผมขอถามอีกทีพี่จะเอาเงินมาแต่ไหน
เออ ทำไมมึงถามเยอะแยะจังวะนี่นะครับผมถ้าแบบท่านผู้ชมคนไหนอยากรู้นะผมแบบว่าพี่หาตังค์มาจากไหนนะผมนี่นะผมไลน์ด้านล่างเลยนะครับผมนี่นะครับผมคือแบบขอสิบแปดบวกขึ้นไปนะครับผมลอง add กันไปดูนะครับผมมีเกมมากมายเลยนะครับผมลองดู โอเคครับผมกูจะไปแล้วนะเนี่ยหนูนิดแม่งไม่ได้เปิดคลิปหนูนิดเลยวันนี้โอ้ย โอเคครับทุกคนก็นี่นะผมวันนี้พี่บอยคือมาทำตามสัญญาน้องๆแล้วนะครับผมคือแบบซื้อรถมาให้น้องแล้วคือตอนนี้คือไม่มีสัญญาอะไรแล้วนะครับผมคือหมดแล้วโอเคชอบนะตกลงชอบนะโอ
Okay.
แล้ว
เค
แล้วพี่ก็ต้องเอาเงินมาให้ผมอีกผมจะไปแต่ง
มึงเลิกพูดเรื่องเงินนี้เดี๋ยวเขาก็ถามอีกว่ากูหาเงินจังมาจากไหนกูบอกไปแล้ว add ไลน์ข้างล่างก็บอกแล้วไงเออ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบอย ขวัญถุงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคือไปดูกัน